วัสดีค่ะ
เหนือดิสรยาเตชะไพบูลย์นะคะ
อ่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือ
แตงกวานะคะพิญญาเนตร
เริ่มแล้วเหรอ
เอาไม่รู้
อังสุวรรณ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก่อนลูก
เอายังไม่เริ่มเหรอคะ
อ๋อ
ให้
ยัง
อ๋อ
ให้ได้ center ไหมขยับอย่างนี้ไหมขยับ
อ๋อได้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 
center อย่างนี้ไหมโอเคแตงกวาขยับอีกนิดนึงโอเค ได้ไหมไม่โดนค่ะ พร้อมแล้วบอกนะ อ่ะก่อนอื่นได้ทั้งคู่แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเหนือดิสรยาเตชะไพบูลย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ แตงกวานะคะพิญญาเนตรอังสุวรรณค่ะ
เออ
มาจากค่ายเป็นศิลปินของค่ายแสงเหนือเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ
เออวันนี้เรามีโอกาสได้มาร่วมเดินพรมเนาะเป็นไงบ้างความรู้สึกน้องเหนือก่อนครับ
ก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้เชิญมาได้
ชิด
ที่ได้เชิญมาเดินร่วมเดินกับงานที่นี่เพราะว่าตื่นเต้นรวมถึงเหนือไม่เคยเดินงานอะไรแบบนี้มาก่อนด้วย
อ่าครับชิดเลย อ่า
ค่ะ
แตงกวาลูก
แตงกวานะคะ รู้สึกว่างานนี้เป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าคือพี่ๆทุกคนคือมากันเยอะมากๆแบบตื่นเต้นมากๆเลยค่ะงานนี้ ดีจริงๆค่ะ
แต่เดี๋ยวเราทั้งคู่คือตอนนี้กำลังมีผลงานซีรีส์ยูริอยู่เป็นชื่อเรื่องว่าอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ตอนนี้เพิ่งปล่อยโปสเตอร์ไปนะคะเพิ่งปล่อยเมื่อวานเลยเป็นชื่อเรื่อง
อ่า จ้ะ
Dangerous Queen หรือว่าคนโปรดของ Queen ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แตงกวานะคะ เล่นเป็นควีนค่ะ
ค่ะเหนือค่ะเล่นเป็นโบนิตาค่ะ
บทพอจะแบบคร่าวๆ spoil หน่อยเท่าที่หนูจะพูดได้อะก็ได้ว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงครับยูริเรื่องนี้
spoil ให้เล็กแล้วกันนะคะก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิงสองคนซึ่ง เป็นคุณควีนที่มีความเพียบพร้อมทุกอย่างส่วนโบนิตาก็คือต้องทำมาหากินเลี้ยงตัวเอง
เออ
แต่ทั้งสองคนเนี่ย มีสิ่งที่ตัวเองขาดไปหนึ่งอย่างซึ่งก็คือความรักและทั้งสองคนก็เลยมาเติมเต็มกันและกันในจุดนั้นได้ค่ะ
เราต้องไปตามหาความรักกันยังไงมันจึงจะออกมาเอ้ยออกมาเป็นยูริอะไรเงี้ย
ต้องตาม
ต้องรอ
เอาเหรอ
ต้องติดตามชมอย่างเดียวเลยค่ะ
ติดตาม
เออ
อันนี้ขออุบอิบไว้ก่อนเพราะว่าหนังคือแบบสนุกสุดๆไปเลยอยากให้ทุกคนแบบไปดูกัน
อืม
รอชมได้เลยค่ะ
เออความการเข้าบทกันอะไรเงี้ยมันโอเคไหมเราอาจจะเป็นเรื่องแรกกันเลยที่เล่นด้วยกันอย่างเงี้ย
ใช่ก็เป็น ครั้งแรกของเราทั้งสองคนในวงการซีรีส์ยูริใช่ก็แต่ว่าทำงานกับ
อืม ครับ
แตงกวาคือง่ายมากคือแบบสนุกเวลาแบบทำงานกับแตงกวาคือแบบว่าเราทั้งคู่คือเหมือนแบบว่ามาถึงจุดที่เรารู้ใจกันแล้วแล้วก็
อืม
พอเวลาจะเข้าบทอะไรต่างๆแค่แบบมองหน้าน้องมองหน้าแตงกวาจับมือแตงกวาหรือได้กอดแตงกวาอย่างเงี้ยคือความโบนิตาก็คือแบบว่ามาทันที
เออมองหน้าก็รู้ไปรู้ใจเลยรู้ใจรู้ใจอย่างนี้เลยเหรอ
ใช
มองหน้ารู้ใจค่ะ
่
เออก็คือแบบว่าลื่นไหลได้เลยบทที่เราต่อกันอะไรอย่างเงี้ยเออฉากเจออะไรได้เห็นความพิเศษไหมแน่นอนซีรีส์วายดูนี้ก็จะมี
ใช่
NC หรือเป็นบท love scene จะมีไหมเรื่องนี้ มีไหม
ก็ต้องรอดู
อ๋อ เอาแล้ว ยังไงแตงกวาเราแบบมีไหมหรือว่าบท
ก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ แล้วก็รู้สึกที่โชคดีมากๆที่ได้มาเล่นคู่กับพี่เหนือนะคะ รู้สึกว่าคือมันเคมีมันเข้ากันมากจริงๆทำให้แบบร่วมงานหรือทำงานอะไรเงี้ยไปได้ราบรื่นเพราะว่าเราก็คุยกันแล้วเราก็จะแบบเข้าใจกันได้ง่ายด้วยค่ะ
อืมอย่างเหนือก็คือเป็นผู้จัดเองด้วยเรายังไงบ้างครับเรื่อง
ใช่ค่ะก็เปิดบริษัทไซเลอร์เอนเตอร์เทนเมนต์เองแล้วก็จัดเป็นผู้จัดเรื่องซีรีส์เรื่อง DangerousQueen เองด้วยก็คือ ตื่นเต้นมากแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ชมแล้วก็เลยรอติดตามชมกันเลยเพราะว่าเนี่ยตั้งใจแล้วก็ตื่นเต้นมากแล้วทั้งเราสองคนก็คือตั้งใจทำงานกันมากแล้วทำทุกอย่างพยายามทำทุกอย่างตั้งใจสุดๆอยากให้ทุกอย่างออกมาดีอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็สนุกแล้วก็มีความสุขไปกับพวกเราค่ะ
มีเครียดหรือกดดันหรือกังวลอะไรไหมกับการเป็นบทบาทหน้าที่ผู้จัดของเราครับ
ก็เครียดแล้วก็กดดันหลาย ๆ อย่าง แต่ก็ต้องขอบคุณทั้งคุณพ่อคุณแม่และทีมของทางบริษัทที่คอย เรียกว่าอะไรคอยช่วย support ทั้งเหนือและแตงกวาไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามคือ รู้สึกว่าตัวเองจะล้มยังไงก็มีคนคอยฉุดเราดึงขึ้นมาตลอด ไม่ยังไงก็แต่ว่าเราจะพยายามไม่ล้มนะคะ
ไม่ล้ม
ติดอีกแล้วเหรอติด
อย่างแม่กบอะไรอย่างเงี้ยให้กำลังใจหรือแบบแนะนำในการแบบทำงานในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยบ้างครับ
โอ้ แน่นอนค่ะเพราะว่าคุณแม่ก็เป็นผู้จัดมา9หรือ10ปีได้แล้วแล้วคือพอตอนนี้มาเดินตามรอยคุณแม่คุณแม่ก็แน่นอนจะต้องมานั่งแบบ1
นะ
2 3 4ซึ่งเนี่ย happy นะเพราะว่าเนี่ยดีใจที่พอได้เดินตามแม่แล้วอ่ะคุณแม่เขา support ดีมากๆแล้วก็ให้คำแนะนำแล้วก็ไกด์ ทุก step ทุกแต่ว่าก็จะมีแบบบางทีเราก็จะมีการแบบว่าแชร์ไอเดียว่าเนี่ยคิดอย่างนี้แม่คิดอย่างนี้เราควรจะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
นี่แม่จะมาเซอร์ไพรส์ด้วยไหมซีรีส์ยูริหนู
รอดูไง
อ้าวมีเซอร์ไพรส์แม่กบมาเล่นด้วย
ก็ให้รอติดตามไงคะ
เออ อ่ะจริงเหรอมันจะมีลุ้นการที่แม่เรามาเห็นในบทบาทของละครแล้วมาเป็นซีรีส์ยูริอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
หลอกถามตลอดเลยคือเรื่องนี้คือ
โอ้ย
มีเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบเลยค่ะ
ใช่เซอร์แบบ
อ๋อ
จริงเซอร์ไพรส์ด้วย <laughs> แต่ว่า spoil ไม่ได้ spoil ไม่ได้
อ่ะรอไปดูอ่ะให้ทั้งคู่ฝากหนะครับผลงานของคู่ซีรีส์ยูริครับ
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามซีรีส์ DangerousQueen หรือว่าคนโปรดของ Queen ด้วยนะคะรับบทโดยแตงกวาเป็น Queen ส่วนเหนือเป็นโบนิตานะคะตอนนี้สามารถติดตามได้แล้วในทุกๆแพลตฟอร์มเลยเพิ่งปล่อยโปสเตอร์กันไปก็ยังไงก็รอชมและติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ